สบายดี สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาวมินตรา รักต่างวัยนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะพี่น้อง ฝนตก ตอนนี้กำลังฟ้าบดๆ อยู่เนาะพี่น้อง ฝนตกนอนดีแฮง บ่ฮู้ว่าฝนตกดอก แต่ว่าตื่นเช้ามาเห็นน้ำเต็มหม้อ นี่น้ำเต็มหม้อเลย เอาหม้อมาโต้งน้ำ ว่าถ้าฝนตกหลายน้ำสร้างมันจะขุ่นเนาะ น้ำมันขุ่น ก็เลยเฮาเอาอันหม้อมาตั้งไว้ ก็เลยเห็นตื่นเช้ามาเห็นหม้อน้ำเต็มเบิด แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงฝน นอนหลับดีแฮงเมื่อคืนนี้ จนได้ฝันเห็น ฝันเห็นพ่อใหญ่ ฝันเห็นพ่อใหญ่กำนันแย้ม <laughs> ฝันว่ามินตากำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ เฮ็ดกับข้าวแล้วทีนี้ ตรงที่บ่อนเฮาเฮ็ดกับข้าวหั่น มันไฟไหม้ เพราะว่ามีสายไฟ สายไฟแล้วก็เลยไฟไหม้ ไฟไหม้ตามสายไฟเนาะ แล้วทีนี้ไฟก็เลยดับ ไฟดับเนาะ แล้วทีนี้มาฝัน ฝันอีกว่า เออ เฮาไปเที่ยวบ่ ไปเที่ยวเอาหลานไปนำบ่ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แล้วทีนี้มินตาก็เลยตื่น สวดตื่นขึ้นมา ได้แต่ส่ำนั้นเนาะ ความฝัน แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าความฝันที่ไฟไหม้เฮือน ไฟไหม้ตามสายไฟเนาะ ไฟกำลังลุกตามสายไฟจั่งซี้นะ แล้วทีนี้ไฟก็เลยดับเนาะ ไฟดับ ว่ามันจะมีอิหยังบ่ เป็นอิหยังบ่ สักอย่างหนึ่งบ่เนาะ ส่วนลูกสาวก็ยังอยู่ในเฮือนอยู่ อาบน้ำแล้ว แต่ก็ตอนนี้น่าจะแต่งตัวอยู่เนาะ มื้อวานนี้พาลูกไปซื้อเสื้อผ้า หมดเงินไป 360,000 เนาะ ประมาณ 500 กว่าบาทเนาะ ตอนนี้เงินบาทขึ้นอีกแล้วพี่น้อง 700 นะคะ เงินบาทขึ้นอีกแล้ว แต่ว่ามื้อวานนี้ถามน้องสาว น้องสาวไปเฮ็ดงานอยู่อันร้านค้าเนาะ ช่วยเพิ่นเฮ็ดงานเนาะ แต่ว่าบ่แม่นน้องแตงโมเด้ อีกน้องสาวคน ลูกพี่ลูกน้องเนาะ เป็นลูกของลุงอยู่บ้านอยู่ทางหน้า บ้านอยู่พี้ เป็นน้องสาวของแม่น้องยิ้มนะคะ เพิ่นไปเฮ็ดงาน เพิ่นไปถามเพิ่นว่า เมื่อวานถามเพิ่นว่าอันเงินบาทขึ้นแล้วว่า กีบแลกบาท เพิ่นไล่ 700,000 กว่าเนาะ กีบแลกบาท สบายดี
สบายดี
วันนี้มาพ้อกับน้องเหมยนะคะ ไปเฮ็ดกับข้าวเนาะ เสื้อผ้า เสื้อตัวนี้ไปซื้ออยู่เมืองไทย อยู่อันถนนคนเดินเนาะ แต่ว่ากระโปรง <laughs> กระโปรงนี่ซื้อมื้อวานนี่ แล้วก็อีกเสื้อตัวหนึ่งยังบ่ทันได้ใส่เนาะ มื้ออื่น มื้อต่อไป อีกบ่หลายมื้อบ่กี่มื้อแล้วจะไปส่งแล้วเนาะ ประมาณวันที่ 1 วันที่ 1 วันที่ 2 นี่แหละไปส่งลูกไปบ้านเนาะ มาเฮ็ดกับข้าว มาเฮ็ดกับข้าวนะ สาวลาวน้อย กำลังเป็นสาวแล้ว 15 ปี เดือนตุลาเนาะ ส่วนมินตาก็มาซอยหมูเนาะ เมื่อกี้ก็ซอยได้หน่อยนึง เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายคลิปก็ย้อนคือว่าติดสายคุยกับพ่อใหญ่อยู่เนาะ <laughs> พ่อใหญ่กำนันแย้มอยู่เนาะ อันนี้เฮาก็มาซอยต่อ หรือว่าจะพอแล้วก็บ่รู้เนาะ กินหน่อยๆ <laughs> กินหลายย้านสิอ้วน ส่วนน้องเหมยกะกำลังสิอัน ซอยหัวกะหล่ำ บ่ต้องซอยอันน้อยเด้อ ซอยแบบ ซอยใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ เนาะ ให้น้องเหมยซอยกะหล่ำนะคะ มินตาก็มาซอยกะหล่ำ ให้น้องเหมยเป็นคนผัดหมูก่อนนะ ผัดหมูแห้งๆ จักหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็มาใส่หัวกะหล่ำ ใส่หัวกะหล่ำ มื้อนี้ก็วันที่ 30 แล้วพี่น้องเอ๋ย มื้ออื่นก็สิ้นเดือนแล้ว ใกล้จะฮอดแล้ว ใกล้จะฮอดวันที่ 1 แล้วเนาะ ผู้ใดได้โตดีโตเด็ดบ่ แต่ว่าคือที่มินตาเว้าไปเนาะ เมื่อคืนมินตาก็ฝันว่าอันไฟไหม้เฮือนอยู่บ้าน อยู่เฮือนพ่อใหญ่เนาะ ไฟไหม้ ไฟไหม้สายไฟ กำลังลุกสายไฟ แล้วก็ดับ ทีนี้ก็ดับ อ่าน ถาม Google เพิ่นว่าอาจจะมีโชคหลั่งไหลเข้ามา หรือว่าจะย้ายที่ทำงาน ความเชื่อถือแต่ละคนเนาะ อันนี้เฮาก็บ่ซอยเบิดดอก ซอยครึ่งหัว เออ แม่นครึ่งหัวเนาะ เอาพอแล้ว หมูก็เริ่มจะได้แล้ว น้ำมันบ่หน่อยบ่ลูก บ่ฮู้คือกัน บ่ฮู้คือกันบ่ <laughs> มื้อนี้อยู่ทางหน้าบ้านมินตาเนาะ มีเฮือนดีเนาะ เสียชีวิตเมื่อคืนนี้ 5 โมง 30 นาที เมื่อคืนมินตาก็ไปเบิ่งอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ป่านนี้ยังบ่ทันได้ไปเทื่อเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกินก่อน ใส่กะหล่ำแล้ว น้องเหมยบ่ฮู้ว่าเฮือนดีว่าซั่นเด้ เพิ่นคิดว่าอันเฮือนดีแม่น หรือว่าเจ้าของเฮือนเป็นคนชื่อดีว่าซั่น น้องเหมยบ่ฮู้ว่าเฮือนดี เจ้าได้ฮู้บ่ น้องเมยคิดว่าอันเจ้าของเฮือนท่านเป็นชื่อเฮือนชื่อดีว่าซั่นเด้เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่เข้าใจว่าซั่นเด้ เพิ่นก็งงว่าซั่นเด้น้องเมยว่าจั่งซั้น แต่ตอนนั้นอยู่นำปุ๋ยเนาะ พอเพิ่นไปอันเฮือนดี บอกแม่ว่าไปเฮือนดีก่อนเด้อสิบอกแม่นะว่าไปเฮือนดีก่อนว่าซั่นเด้น้องเมยก็งงว่าเอ้า เฮือนดีคือแนวใด ว่าซั่นเด้ คือบ่เอิ้นว่า <laughs> เฮือนคนตายว่าซั่น คันว่าเฮือนคนตายได้ฮู้อยู่ว่าเฮือนดีเราบ่ฮู้ น้องเมยสงสัยว่าน้องเมยก็เลยถามว่าเฮือนดีคือหยังว่าซั่น อ๋อเฮือนดีคนตายเอิ้นว่าเฮือนดีว่าซั่นบ่ว่า
ไอ้เสือ ไอ้เสือเหรอ
ใส่น้ำมันหอย
ใส่เยอะๆเลยใส่เลย อีไปได้ที่เสีย
นั่นว่าบ่หิวข้าวบ่เนี่ยเห็นกับข้าวแซ่บแล้วว่าหิวข้าวแล้วว่าซั่นเด้บ่เนี่ย
แม่น
บ่แม่นว่าติ
ท้องมันฮ้อง
ท้องมันฮ้องเหรอ บ่ตูดตื่นแล้วบ่ โอ้ย ลูกเทวดาเฮานี่เนาะ ลูกเทวดาของแม่ เทวดาของแม่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่มื้อนี้ก็วันที่ 30 แล้ว มื้ออื่นก็ 31 มื้อฮื้อก็วันที่ 1 แล้ว ผู้ใดมีโตเด็ดโตดีก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแหน่เด้อเพราะว่ามื้อคืนมินตาก็ฝันอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเลขตัวใด <laughs> นะ ฝากกดติดตามช่องมินตราสาวลาวรักต่างวัยนะคะ เอาไว้ส่ำนี้กันเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่นะคะ ให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งเมื่อวานนี่ถามว่าแตงโมไปไสแล้วเห็นนี่นั่งกินสาลี่อยู่นี่แหละ บ่ไปไสดอกอยู่แต่บ้านนี่แหละบ่ไปหยัง อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย